คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงทดลองความคิดและจิตใจของข้าพงหลาย พระองค์ทรงให้ความชั่วของคนอธรรมถึงที่สิ้นสุดแต่พระองค์ทรงสถาปนาคนชอบธรรมขึ้น พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมและเป็นผู้ประทานคำพิพากษาทุกวันถ้ามนุษย์คนใดไม่กลับใจพระองค์จะทรงลับคมดาบของพระองค์พระองค์ทรงโก่งธนูเตรียมพร้อมไว้ข้าแต่พระเจ้าเหล่าธรรมิกชนทั่วโลกถวายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเนื่องด้วยความชอบธรรมของพระองค์และคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ต่างร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าผู้สูงสุดพระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลกพระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับการแซ่ซ้องสาธุการพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเบ้ามีไว้สำหรับเงินและเตาถลุงมีไว้สำหรับทองคำและพระเจ้าทรงทดลองใจส่วนบุคคลใดที่ปล่อยผู้กระทำผิดและบุคคลที่ลงโทษคนชอบธรรมทั้งสองก็เป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงทดลองใจของข้าพงหลายผ่านสถานการณ์ต่างๆในแต่ละวันเพื่อเตือนสติบรรดาประชากรของพระองค์ให้ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังสิ่งใดที่ควรทำสิ่งใดที่ไม่ควรทำสิ่งใดที่ควรพูดและสิ่งใดที่ไม่ควรพูดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าใครเล่าจะกล้าพูดยืนยันว่าตนเองเข้มแข็งสมบูรณ์ดีพร้อมไม่บกพร่องในฝ่ายวิญญาณไม่ทำบาปใดๆเลยต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ในเมื่อพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยข้าพงหลายเองก็ขอยอมรับว่าหลายครั้งหลายคราที่ตกจากระดับอันควรเพราะขาดการยับยั้งชั่งใจจึงได้เปิดโอกาสให้แก่มารเข้ามาล่อลวงทางความคิดบิดเบือนคำสอนและคำตักเตือนของพระองค์จนทั้งเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังก่อคดีบาปที่น่าละอายไม่เว้นในแต่ละวันข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงอวยพรประเทศไทยขอให้พี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกลได้มีความหวังในพระสัญญาของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้คนไทยได้เห็นและรับรู้ได้ถึงการอัศจรรย์ของพระองค์และขอฤทธิเดชของข่าวประเสริฐทำลายกิจการของพระเทียมเท็จต่างๆและวิญญาณรูปเคารพทั้งสิ้นในยุคนี้ที่ได้ปิดหูปิดตาฝ่ายวิญญาณของพี่น้องคนไทยมาช้านานโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้ความสว่างของพระองค์ส่องลึกเข้าไปถึงจิตใจภายใน เพื่อขับไล่อำนาจแห่งความมืดออกไปจากคนไทยทั้งประเทศและขอทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยที่จะฉวยโอกาสในการประกาศเป็นพยานเพื่อช่วยคนไทยให้หลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้ายข้าแต่พระเจ้าขอให้คนไทยทั้งในประเทศไทยและที่อาศัยอยู่ในต่างแดนกลับใจใหม่และเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นับพันนับหมื่นคนในทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน